สวัสดีผู้เล่นทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วรรณคดีเกม ขอแนะนำผู้เล่นท่านแรก ผู้เล่นหมายเลข 333 นางเงือก ผู้เล่นหมายเลข 380 นางยักษ์ผีเสื้อสมุทร
ถิ่นพงไพรเมาท่องไปทุกเขตคราม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่ม หน้าเปื้อนสนิมดินปืนตะกรานตา ก่อนใคร
ผู้เล่นหมายเลข 456 แก้วหน้าม้า ผู้เล่นหมายเลข 789 นางรำหับ ผู้เล่นหมายเลข 888 นางวันทองสองใจ
ใครที่อยากเป็นคนดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันควรรักใคร ที่ใครเคยพูด
และผู้เล่นหมายเลข 999 รจนา
แม่รจนาเธอไม่มองเจ้าชายแต่เห็นน้องเป็นทอง สี่หน้าหลังเธอฝากชี ขอเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่ครอง
เรามีเกมให้ทุกท่านเล่นทั้งหมด 3 เกม เพื่อชิงเงินรางวัลและเจ้าชายผู้รูปงามที่สุดในรั้ว Nampongpat
โห ให้มาแข่งเกมอะไรเนี่ยโคตรไร้สาระเลยโทนี่จะรีบไปหาผู้ชายอยู่ ใช่ไหม กว่าจะออกจากป่ามาได้เนี่ยมันยากนักหนา ต้องมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้
เรามาฟังคำอธิบายเกมแรกกันได้เลยครับ เกมที่ 1 A E I O U ทุกท่านต้องเดินไปยังเส้นชัยเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ผู้เล่นจะต้องหยุดนิ่งเมื่อตุ๊กตายองฮีหันหน้ามา และจะสามารถเดินต่อไปได้เมื่อตุ๊กตายองฮีหันหน้ากลับไป หากทุกท่านเข้าใจในกฎกติกาแล้ว เริ่มเกมที่ 1 ได้เลยครับ ผู้เล่นหมายเลข 888 ผู้เล่นหมายเลข 999 ถูกกำจัด ผู้เล่นที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ ผู้เล่นหมายเลข 333 ผู้เล่นหมายเลข 380 ผู้เล่นหมายเลข 456 และผู้เล่นหมายเลข 789 ยินดีกับผู้เล่นที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับ
ฉันจะต้องผ่านเกมนี้ให้ได้ฉันจะเอาเงินไปทำนมให้มันแก่หน้าอีนางเงือกคอยดูคอยดู ทำยังไงก็ไม่สู้ฉันหรอก ฉันน่ะมันนางเงือกสมัยใหม่ ยังไงพระราชินีเขาก็เลือกฉันผู้
เรามาฟังคำอธิบายเกมที่ 2 กันได้เลยนะครับ เกมที่ 2 กระโดดเชือกหรรษา ผู้เล่นจะต้องกระโดดเชือกให้ครบทั้งหมด 3 ครั้ง จึงจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เริ่มเกมที่ 2 ได้เลยครับ
โดดเชือกอะไรปัญญาอ่อนมาก
อยู่ใครกันนะ ฉันเพื่อเธอไงล่ะ เข้ามาได้เลยจ้า เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเราโดดทึบแล้วหมุนวนโอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเรามือตาเพื่อนยกชูขึ้นโอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเราโดดทึบยืนขาเดียวโอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเราคนละขอให้เร็ว โอ้เพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเรา เริ่มเก็บที่ห้าได้เลยค่ะ
ผู้เล่น 333 ถูกกำจัด ผู้เล่นที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ ผู้เล่นหมายเลข 380 ผู้เล่นหมายเลข 456 และผู้เล่นหมายเลข 789 และทางเราต้องขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นทั้งหมดที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ทุกท่านมีความโลภขออภัยครับ ทุกท่านมีความพยายามที่อยากจะได้เงินรางวัลและเจ้าชายผู้เลอโฉมอย่างมาก เพื่อที่จะได้มีผู้ชนะเพียงคนเดียว
ฉันว่าใช่ ฉันอยากได้
ฉันก็อยากได้แต่ว่าฉันว่าอีนางยักษ์มันชนะแน่เลยงั้นมาถามทุกคนดีกว่า ว่าคิดว่าใครจะชนะคะ ฮะ โอ๊ย
ไม่ใช่หรอกฉันว่า
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะชนะพอไหมพอไหม
ขอเชิญรับฟังคำอธิบายเกมสุดท้ายได้เลยครับ เกมที่ 3 รีลีข้าวสาร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องจับไหล่คนข้างหน้า เดินลอดใต้แขนของตุ๊กตายองฮีและชอนซู เมื่อเพลงจบ แขนของตุ๊กตาทั้งสองจะลงมาครอบตัวผู้เล่นไว้ ผู้เล่นที่ถูกแขนครอบไว้จะถูกกำจัดและตกรอบทันที หากทุกท่านพร้อมแล้ว เริ่มเกมสุดท้ายได้เลยครับ
ลุกเร็วๆเดี๋ยว
ข้าวสารสองนานข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคนข้าวใส่จานคานเอาคนข้างหลังไว้คานเอาคนข้างหลังไว้
รอดรอดรอด
สองนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคนข้าวใส่จานคานเอาคนข้างหลังไว้คานเอาคนข้างหลังไว้
โอ๊ย
ผู้เล่นหมายเลข 380 ถูกกำจัด
อีนางยักษ์
ข้าวสารสองนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคนข้าวใส่จานคานเอาคนข้างหลังไว้คานเอาคนข้างหลังไว้
ผู้เล่นหมายเลข 789 ถูกกำจัด
รีรีข้าวสารสองนานๆข้าวเปลือก
ให้ฉันเล่นอะไรเนี่ย
ลานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คนข้าวใส่จานการเอาคนข้างหลังไว้การเอาคนข้างหลังไว้
ไม่มีเพื่อนเล่น ไม่มีเพื่อนเล่น
ผู้เล่นหมายเลข 456 แก้วหน้ามา ทางเราต้องขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นที่ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ ตามที่เราได้บอกไป ผู้เล่นจะได้รับเงินรางวัลมหาศาล และจะได้เจ้าชายผู้เลอโฉม เชิญพบกับเจ้าชายผู้เลอโฉมได้เลยครับ
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ อยู่ ส่งกะใส่เขินเขินฟ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่นเจ้า สิมีลูกติดก็บ่ได้ผิด วุ่นใดใด สวดทรง องค์เอวเบยอลังงานสร้าง อีหลี สนองวาสนา ของไอ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น พวกเราขอขอบพระคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงสควิดเกมวรรณคดีไทยได้จบลงไปแล้ว และพบกันใหม่อีกครั้งในซีซั่นหน้า ขอขอบคุณครับ
อ๋อ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแสดงละครวรรณกรรมร่วมสมัย วรรณคดีพิชิตสควิดเกมของพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ผมหวังคงว่านะทุกคนชอบมากแน่นอนครับ แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาแนะนำรายชื่อนักแสดงแล้วไหมครับ
รายชื่อนักแสดงมีดังนี้ 1. นางสาวภัทรพรบุรศาสตร์เป็นแก้วหน้าม้าสุดสวย
ป๊าสวยมากเขาพิชิตเกมนี้ด้วย
สวยมาก ใช่ได้เจ้าชายด้วย
โอ้
2. นางสาวณัฐ ขออภัยค่ะ นางสาวณัฐนิภาถาบุราณนางยักษ์ ที่สวยมาก
ป๊า
สวยมาก
ยักษ์แท้
3. นางสาวประภัสสรบัวชาบาน นางเงือกน้อยสุด
เลิศมากนางเงือกน้อยตัวนี้เต้นแรงมากเลิศสุดๆครับ
สวย สี่นางสาวพันนิพาสมอดี นางวันทองสองใจ
ถึงบทน้อยแต่หน้าไม่น้อยนะจ๊ะ
ใช่ ห้านางสาวสศิวิมลธรรมมนตรี นางรจนา วันนี้นางมาหาคู่
สุดๆเออใครชอบคนนี้เออ
ใครเป็นง้อป่าใครเป็นง้อป่า หกนางสาวบุญญาพรฉันมี เป็นนางลำหับ
คนนี้ก็ไม่เล่นนะ
สมกับบทบาทมาก
ต่อไป7นางสาวธิรารินหงทองเป็นยองฮีนั่นเองครับน่ารักมาก
น่ารักมา ก
8นะครับนางสาวสายทานเชียงสาเล่นเป็นชอนอูหรือ
ดีเจนุย
ดีเจนุย เหมือนสุดๆต่อไปนะครับคนที่9นะครับนายสรายุทธบุญตังตังเล่นเป็นผู้คุมครับผม
อุ้ยหล่อโพดหล่อโพด ทุกคนหล่อมา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ก
10นะครับนายปรีชาพลอินทราเล่นเป็นผู้คุมเช่นกันครับผมไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
คนนี้ก็หล่อไม่แพ้กันคนนี้ก็หล่อมากเก่งมา
สุดๆเลย
ก
และคนสุดท้ายนะครับนายณัฐวุฒิแสนเท้าที่เล่นเป็นเจ้าชายนั่นเองครับวันนี้ก็น่าจะเจ้าสาวไปครองแล้ว
ใช่เจ้าชาย